สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้รับฟังทุกท่าน วันนี้ช่องนี้ดีดูแล้วรวย ได้นำเอาความรู้เกี่ยวกับศาสตร์การเสริมฮวงจุ้ยด้วยภาพวาดมานำเสนอครับ การเสริมพลังฮวงจุ้ยภายในบ้านด้วยภาพวาดต่างๆนั้น มีความหมายอย่างไร ควรติดในทิศทางใดของตัวบ้าน และมีเคล็ดลับข้อควรระวังอย่างไร มารับชมรับฟังกันครับ ภาพมงคลรูปปลา ภาพมงคลรูปปลา มีให้เลือกด้วยกันหลายชนิด ซึ่งคำว่าปลาในภาษาจีนจะตรงกับคำว่าหยู คำว่าหยูในภาษาไทย หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความมั่งคั่งในศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นอย่างดี ภาพปลาคราฟภาษาจีนตรงกับคำว่าหลี ซึ่งหมายถึงผลกำไรหรือผลประโยชน์ จะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความปรารถนาที่สัมฤทธิ์ผล ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ย จะเป็นความหมายว่าการได้รับผลกำไร ความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา รับผลกำไรมากมาย เหมาะที่จะนำมาติดในร้านค้าหรือออฟฟิศ ภาพปลาทองในศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีนนั้น จะให้ความหมายถึงการมีเงินทองล้นหลาม นิยมมอบให้เป็นของขวัญในวันสำคัญ เช่น วันเกิด วันครบรอบต่างๆ วันเปิดร้าน วันเปิดกิจการ ก็จะเป็นการแสดงความยินดีอย่างมีความหมายทีเดียว ภาพปลาหลีฮื้อในศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อกันว่า เป็นภาพที่ใช้สลายพลังเรื่องร้ายให้เบาบางและหายไปได้อย่างดี ภาพปลามังกรแสดงถึงการเป็นผู้มีความอดทนต่อสู้ผ่านพ้นอุปสรรคได้โดยง่าย ตามความเชื่อของศาสตร์ฮวงจุ้ยจีนแล้ว มีความเชื่อกันว่า หากปลามังกรว่ายทวนน้ำ หรือว่ายไปถึงต้นน้ำแล้ว จะทำให้ปลามังกรนั้นกลายเป็นมังกร เป็นสัญลักษณ์ที่มีความเติบโต ยิ่งใหญ่ การค้าเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมั่นคงดุจมังกร ภาพพญามังกรซึ่งอาจเป็นภาพมังกรคู่ หรือเป็นมังกรคู่กับหงส์ หรือจะเป็นภาพมังกรเหยียบเมฆ ในทางศาสตร์ฮวงจุ้ย ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการบังคับบัญชา มีความยิ่งใหญ่ กระตุ้นการมีอำนาจบารมี เป็นภาพที่นำโชคด้านธุรกิจ ทรงอำนาจ ทรงพลัง ควรติดไว้ทางทิศตะวันออกของห้อง ภาพมงคลม้า ซึ่งเป็นสัตว์ธาตุไฟ มีความเป็นหยาง เคลื่อนไหวคล่องแคล่วว่องไว เป็นสัตว์ในปีนักษัตริย์ปีมะเมีย ทิศของปีมะเมียคือทิศใต้ ควรติดภาพทางทิศใต้ของห้อง และม้ายังเป็นสัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นขุนนางในสังคมชั้นสูง อันเป็นความเชื่อของชาวจีน เป็นต้นกำเนิดของฮวงจุ้ย อาจใช้เป็นภาพม้าที่วิ่ง ก้าวกระโดด ให้ความหมายในทางฮวงจุ้ยว่า กิจการจะเจริญก้าวหน้ารวดเร็วว่องไวอย่างก้าวกระโดด ภาพที่นิยมนำมาใช้จะเป็นภาพม้า2ตัวคู่ ม้าหนุ่ม8ตัว หรือม้า9ตัว ยังมีความหมายถึงการเดินทางที่มั่นคงปลอดภัย มีบริวารที่ขยันขันแข็ง ทำงานคล่องแคล่วว่องไว หากติดภาพม้าที่ออฟฟิศ ควรหันหน้าม้าออกทางนอกออฟฟิศ แสดงถึงการไปทำงานอย่างคึกคัก และหากติดที่บ้าน ควรหันหน้าม้าเข้ามาในบ้าน เพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์การกลับมาในบ้านอย่างปลอดภัยนั่นเอง ข้อควรระวัง คือห้ามติดในห้องนอน เพราะจะทำให้นอนไม่หลับและส่งผลต่อสุขภาพได้ ภาพมงคลนกยูง ในศาสตร์ฮวงจุ้ยให้ความหมายกับนกยูงว่า นกยูงเป็นสัตว์ที่มีตาถึง 1,000 ตา คอยสอดส่องดูแลและปกป้องโชคร้าย หวาดระแวงได้รอบตัว ส่งผลให้มีความเจริญทางด้านการเงินอย่างไม่มีประมาณ สามารถนำภาพนกยูงไปติดที่ห้องโถงทางเดินจะเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ภาพมงคลนกกระเรียน ในศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้ว นกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ที่ส่งเสริมให้มีอายุยืน กระตุ้นให้ส่งเสริมด้านสุขภาพให้แข็งแรง แสดงถึงความซื่อสัตย์ จงรักภักดีแก่บริวารในองค์กร กระตุ้นให้เกิดความเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะภาพนกกระเรียนที่กำลังกางปีกนั้น สื่อความหมายว่าเป็นการก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในหน้าที่การงาน ไม่มีถอยหลังอย่างซื่อสัตย์ ภาพมงคลรูปเสือโคร่ง เป็นภาพที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของผู้ทรงอำนาจ เหมาะสมที่จะติดไว้ในห้องผู้บริหาร จะช่วยเสริมบารมี ช่วยป้องกันปีศาจร้ายไม่ให้มาแผ้วพาน กระตุ้นการส่งเสริมธุรกิจให้ราบรื่น เจรจากับใครก็สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดาย ภาพมงคลดอกโบตั๋น เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี กระตุ้นความสุข ความรัก ความสัมพันธ์ที่ดี นิยมใช้เป็นภาพดอกโบตั๋นสีแดง หรือสีชมพู และยังกระตุ้นส่งเสริมให้อายุยืนยาวอีกด้วย ภาพมงคลดอกบัว นิยมใช้ดอกบัวสีขาว หรือสีชมพูอ่อน เป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ใจ จริงใจต่อกัน ช่วยส่งเสริมให้เกิดความสุขซื่อตรง ภาพมงคลวิวธรรมชาติ ภูเขา ดอกไม้ สิงสาราสัตว์ ส่งเสริมให้เกิดความสงบร่มเย็น มีความสมดุลในการใช้ชีวิตทุกๆวัน มองแล้วให้บรรยากาศและพลังงานสบายนั่นเอง ภาพมงคลน้ำตก ควรเป็นภาพน้ำตกที่มีแอ่งน้ำรองรับน้ำตกนั้นไว้ด้วย ในทางฮวงจุ้ยจะให้ความหมายว่ามีการไหลของเงินทอง และมีการเก็บในแอ่งน้ำที่เก็บเงินเก็บทองไว้อย่างดี ภาพมงคลทะเลที่มีระลอกคลื่น ในภาพระลอกคลื่นจะต้องซัดเบาๆอย่างสม่ำเสมอ จะสื่อความหมายให้มีความรู้สึกถึงการเงินที่ไหลมาดุจระลอกคลื่นตามภาพ แต่ควรระวังภาพที่มีคลื่นซัดแรง ซึ่งอาจจะมีเรือใบที่ถูกซัดในภาพด้วย นั่นจะกลายเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีทันที ตกอยู่ในความเสี่ยง อาจเกิดอันตรายได้ตลอดเวลา ไม่ควรใช้ภาพที่มีคลื่นซัดแรงโดยเด็ดขาด ภาพเรือสำเภาหรือเรือใบ จะให้ความหมายเกี่ยวกับการค้าขาย และนำมาซึ่งเงินทองมากมาย ให้การค้าขายประสบความสำเร็จ ช่วยกระตุ้นโชคลาภ โดยเฉพาะการค้าขาย อันเป็นความหมายสำคัญในทางฮวงจุ้ยของเรือสำเภา ภาพมงคลตะกร้าผลไม้ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของบ้าน และภายในภาพควรเป็นผลไม้มงคลจะเหมาะสมอย่างยิ่งในการติดภาพ ที่สำนักงานหรือร้านค้า บริษัท ออฟฟิศ กิจการต่างๆ ผลไม้มงคลที่ให้ความหมายต่างกันในตะกร้าเช่น กล้วย ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ถือเป็นภาพสัญลักษณ์ที่ใช้กวักเรียกโชคลาภ ตามรูปทรงของกล้วย แสดงถึงการมีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง ภาพแอปเปิล ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ผลแอปเปิลเป็นผลไม้ที่มีสัญลักษณ์ของความสุข และการมีสันติสุข และมีสันติภาพ ภาพสาลี่ ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ผลสาลี่เป็นผลไม้ที่แสดงถึงสัญลักษณ์โชคลาภเงินทอง ด้วยสีของสาลี่เป็นสีเหลืองอ่อน ภาพส้มสีทอง ในศาสตร์ฮวงจุ้ย ชื่อของส้มสีทองเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง ภาพองุ่นในศาสตร์ฮวงจุ้ย ผลองุ่นที่มีผลมากมาย เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการเพิ่มพูนของเงินทองที่มากมายนั่นเอง ภาพมงคลรูปคู่ หรือภาพสมาชิกในครอบครัวที่มีรอยยิ้มมีความสุข ให้พลังงานที่ส่งเสริมด้านความสามัคคี ส่งเสริมบารมีคนในบ้าน ส่งพลังงานความสุขจากรอยยิ้ม ให้ภาพของคนในครอบครัว กระตุ้นความรักความสัมพันธ์ เพิ่มบารมีให้คนในบ้าน ส่งผลให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ อีกทั้งยังมีความสุขไปพร้อมๆกันได้อย่างดี ภาพมงคลรูปต้นไผ่จีน ให้ความหมายเช่นเดียวกับต้นไผ่จีนที่นิยมนำมาใส่กระถางเล็กๆ ตั้งบนโต๊ะทำงาน ซึ่งต้นไผ่จีนเป็นสัญลักษณ์สำคัญทางฮวงจุ้ยที่แสดงถึงความก้าวหน้ามั่นคง และการมีอายุยืน กระตุ้นให้เกิดพลังแห่งความสงบร่มเย็น ส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าในธุรกิจ ราบรื่นดำเนินงานได้อย่างดี การติดภาพมงคลในทิศต่างๆ และข้อควรระวังในการติดภาพ ภาพแขวนผนังที่ช่วยในด้านธุรกิจ เรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภ ให้การค้าขายร่ำรวยไม่มีอุปสรรค นิยมติดทางทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเสริมพลังของฮวงจุ้ย การติดรูปมังกร ควรหันหน้ามังกรเข้าในตัวบ้าน ไม่ควรหันออกนอกบ้าน ควรติดรูปมังกรไว้ในที่โล่งกว้าง เพื่อให้พลังงานดีๆได้ไหลเวียนในรูปมังกร ดังนั้นไม่ควรติดรูปมังกรในที่แคบหรือมุมอับ ไม่ควรติดรูปมังกรในห้องนอน เพราะจะทำให้นอนไม่หลับ ตำแหน่งการติดตั้งรูปเรือสำเภา โดยส่วนใหญ่จะนิยมติดตั้งในทิศตะวันออก หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อเสริมพลังฮวงจุ้ย ข้อควรระวัง ห้ามนำภาพเรือสำเภาหันออกภายนอกบ้านโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้การเงินรั่วไหล ตำแหน่งการติดตั้งภาพมงคลรูปต้นไผ่ ควรติดในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ข้อควรระวัง การติดภาพมงคลนั้น ห้ามนำภาพต้นไผ่ที่มีลำแตกหักมาติดโดยเด็ดขาด ตำแหน่งการติดตั้งภาพมงคลรูปนกยูง ควรติดที่โถงทางเดินบริษัท หากใครอยากเสริมเรื่องความรัก ให้ใช้ภาพนกยูงคู่หรือนกยูงรำแพน ข้อควรระวัง อย่าให้ภาพเก่าหรือสกปรก เพราะจะทำให้เกิดความอัปมงคล ตำแหน่งการติดตั้งภาพมงคลรูปม้า ควรให้ตัวม้าวิ่งเข้าในบริษัท หรือวิ่งเข้าในตัวบ้าน เพื่อเรียกโชคลาภเงินทองให้ไหลมาเทมา ข้อควรระวัง ไม่ควรติดตั้งภาพในห้องนอน เพราะจะทำให้นอนไม่หลับ ตำแหน่งการติดตั้งภาพมงคลรูปเสือ ควรติดตั้งในห้องผู้บริหาร ข้อควรระวังในการติดภาพมงคล ให้เลือกรูปเสือที่มีลักษณะน่าเกรงขาม หลีกเลี่ยงเสือที่มีลักษณะดุร้าย เพราะจะส่งผลให้ลูกค้าและบริวารเกิดการกด ตำแหน่งการติดตั้งภาพมงคลรูปน้ำตก ควรติดหลังโต๊ะหรือเคาน์เตอร์เก็บเงิน ข้อควรระวังในการติดภาพมงคล ติดตั้งภาพไม่ให้สายน้ำไหลออกนอกร้าน หรือนอกบ้าน ในภาพด้านปลายน้ำควรมีแอ่งน้ำรองรับ และต้องไม่เอ่อล้นท่วมออกมา ตำแหน่งการติดตั้งภาพมงคล การติดตั้งจะแบ่งออกตามความต้องการดังนี้ ทิศใต้กระตุ้นความกระตือรือร้นในการทำงาน ทิศเหนือกระตุ้นโชคลาภ ทิศตะวันออกเสริมความมั่งคั่งมั่นคงในหน้าที่การงาน ทิศตะวันตกเสริมเรื่องเงินทอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับภาพวาดเสริมฮวงจุ้ย หากท่านชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ